นี่คือมีลูกค้า
นี่ออเดอร์หมดแล้วครับ
มีออเดอร์หมดแล้วนะครับนี่คือคัดไว้สำหรับให้ลูกค้านะครับ
ฝั่งนู้น
เดี๋ยวผมจดให้นะครับโอเคนะครับก็
ต้องรอจอร้านไหนก็ไม่ถูกใจเท่าร้านนี้
เนี่ยครับนี่ลูกเล็ก
ลูกดอกๆนะครับของเราทำคือเราเหมาเองทำเองนะครับ เหมาเองซื้อเองแล้วก็ขายเองเลยครับ
ๆครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
มีติดต่อได้ครับราคาเบาๆครับครับผม
ราคาเบาๆนะครับ 75 บาทนะครับผมเริ่มต้นนะครับ75
ครับ
บาทนี่คือลูกค้าของเฮียโต้งนะครับ มามุงตลอดนะครับร้านนี้นะครับผม
มุงกำลังมุงอยู่เนี่ยแหละ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yutthapong Chanal นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดไทนะครับผมพาทุกท่านมา ดูทุเรียนนะครับวันนี้ทุเรียนก็ยังอยู่นะครับยังไม่ไปไหนนะครับ <laughs> มีเรื่อยๆนะครับมีเรื่อยๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับว่าวันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ครับนี่ก็มาเป็นคันรถนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูทุเรียน อิตรดุษนะครับผมอุตรดิตถ์นะครับจากเฮียโต้งของเรานะครับผม พาเข้าไปดูนะครับร้านกันอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ นะครับ ก็ยังมีทุเรียนอยู่นะครับนี่ เยอะแยะมากมายนะครับ สวัสดีครับ เฮียโต้งอยู่นะวันนี้ <laughs> ร้านดังร้านดังนะครับเฮียโต้งนี่ออกทุกช่องเลยนะครับ โอเคครับผม รู้จักนะครับใครที่เข้ามานะครับอยากรู้จักเฮียโต้งเข้ามาได้เลยครับ เฮียโต้งเขาร้านดังมากเลยนะครับ ใหญ่โตนะครับ นะครับเฮียคนดังนะครับเฮียโต้ง เนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้านะครับ ทุเรียนจาก อุตรดิตถ์นะครับ ทีมงานเฮียโต้งสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียนะครับ <laughs> เฮียคนดังนะครับเดี๋ยวมา
มีได้รถเลยนี่ไง
เนี่ยนะครับ
นี่ไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้รถอยู่ไหนพี่ เดี๋ยวงามเลยดูเลย90 บาทครับ แกะได้เลย
ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับเฮียโต้งนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์เฮียนะ
นี่ไงเล็กนี่ไง มือใหญ่นะ
เบอร์ไซส์แบบนี้มีไหม
มีท้ายรถกลางลง
เอาท้ายรถ
แต่ ครับ เฮียก็ยุ่งๆครับเฮียโต้งสวัสดีอย่างเป็นทางการครับเฮียโต้งคนดังนะครับ <laughs> ออกทุกรายการนะครับเฮียโต้งนะครับนี่ การันตีนะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับทุเรียนนะครับ
การันตีครับลงทุเรียนวันละ 3-4 คันทุกวันครับออเดอร์บางๆนะครับ
ออเดอร์บางๆนะครับ
ทุกวันนะครับจนออเดอร์หมดแล้ว เราทำของดีครับ
นำของดีจากอุตรดิตถ์อย่างเดียวนะครับ
อุตรดิตถ์ด้วยแล้วก็ตอนนี้มีถ้ำสิงห์ด้วยครับ
โอ้ครับผม
ราคาเบาๆครับมีเริ่มต้นแต่70 บาท
70 บาท
70 บาทราคาเบาๆมีเบอร์ VIP แล้วก็มี
ครับผม
พอเราขายเบอร์สวยจริงเบอร์ VIP พรีเมียมมีพรีเมียมแบบนี้ครับไม่ทำน้ำยาครับ
ครับผม ครับ พรีเมียม อ๋อไม่ทำน้ำยานะครับเฮีย
ไม่ทำน้ำยาเลยครับ
นี่นะครับเฮียโต้งอุ้ยเฮียโต้งมีเพจด้วยนะครับ ต้องไปดูนะครับเพจเฮียชื่ออะไรนะฮะ
ป๊อป
ผมเข้าไปดูเนี่ยที่ออกรายการ
ออกรายการมีหมดเลยครับ
เยอะ
ดังออกสองช่องเลยครับ
ช่อง 7แล้วก็เวิร์กพอยต์นะครับ
แล้วก็เพจตลาดไทย เพจตลาดไทยใหญ่ด้วยครับ
ครับผม
ที่ส่งทั่ว
เฮียโต้งคนดังนะครับ ครับสวัสดีครับพี่เพจพี่ชื่ออะไรนะครับ
ครับ search ไปเลยครับโต้งจันทบุรีครับ
โต้งจันทบุรีนะครับผมเคยดูผ่านเนี่ยรายการตรงนี้มานะครับแล้วก็เคยมาถ่ายเฮียรอบหนึ่งแล้วนะครับนะเฮียทุเรียนคุณภาพนะครับจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ครับผม
เฮียแนะนำนิดนึงครับไอ้ที่ไม่ป้ายยา
เป็นทุเรียนออร์แกนิก
ออร์แกนิกนะครับ
ปลอดสารพิษแท้
ปลอดสารพิษแท้นะครับ
ครับ
ตัวนี้อยู่กิโลละเท่าไหร่ครับเฮีย
อันนี้กิโล หนึ่ง บอกตามกิโลต้องบอกตามที่วัตถุประสงค์ของลูกค้าที่ต้องการว่าเป็นพรีเมียม
อ๋อครับผม ครับ
หาที่ไหนเพราะทุเรียนพรีเมียมจะหายากมาก
หายากนะครับ
ในตลาดไทยมีร้านเราร้านเดียวกล้าบอกเลยครับตลาดไทยมีร้านเดียวที่ทำเบอร์สวยมา
ที่ทำเบอร์สวยนะครับ
เป็นเบอร์สวยแบบนี้นะครับที่ไม่ทำยา
อ๋อ
นะครับ
ครับสวยมากครับ
ทำหลายเกรดที่เราบอกมาราคาไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าทุเรียนคุณลูกค้ามีหลายเกรด
ไม่มี อ๋อครับผม
ลูกค้ามีหลายเกรดขายระดับอยากใช้ทุเรียนพรีเมียมแต่ลูกค้าอาจจะขายไม่ได้ราคาเราก็ต้องราคาให้ท่านเลยถูกไหมครับ
ขายไม่ได้ราคาอ๋อก็เลยไม่บอกราคาครับผม
บอกราคาไม่ได้ต้องสอบถามโดยตรงเลยครับ
อ๋อขอบคุณครับโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามานะครับนี่เบอร์โท
ถูกไหมครับ ครับ นี่นะครับขึ้นได้เลยครับครับ
รมีได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ไว้นะครับร้านดังนะครับเฮียโต้งจันทบุรีนะครับ
ร้านดังครับ อันนี้คันนี้มาหมดแล้วครับอันนี้ส่งลูกค้าหมดเลย
อันนี้ดูลูกเล็กๆนะครับเฮีย
ลูกเล็กเราก็ตัดออกไม่เอา
คัดออกเป็นเกรดอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ราคาเราขายเบาๆครับ75 บาทเองครับ
75บาท
ราคาต้นทุนเลยครับ
ราคาต้นทุนเลยครับเฮีย
ครับผมเรามีหลายไซส์มีหลาย
ครับผม
คือเราขายให้ลูกค้าไปมีกำไรที่สามารถขายได้
ครับ ครับผม
เพิ่มกว่าราคาที่75 บาทแก่ๆครับ
ครับ
ราคาต้นทุนเลยครับอันนี้
75 บาทราคาต้นทุนนะครับสังเกตดูร้านเฮียลูกค้ามุงตลอดนะครับ นะครับ
เอาลงทั้งวันครับมีทุเรียนลงทั้งวัน
ลงทั้งวันนะครับ
เมื่อเช้าลงไป2 คันแล้วครับอันนี้ลงคันที่3
ครับผม ออเดอร์บางๆเลยนะครับออเดอร์นี่เต็มไปหมดนะครับนี่คือมีลูกค้า
นี่ออเดอร์ขึ้นรถหมดแล้วครับ นี่ออเดอร์หมดแล้วครับ
มีออเดอร์หมดแล้วนะครับนี่คือคัดไว้สำหรับให้ลูกค้านะครับ
ฝั่งนู้นก็ออเดอร์หมดแล้วครับ
ฝั่งนู้นออเดอร์หมดนะครับโอ้ยเฮียขอบคุณมากเลยนะครับเฮียโต้งครับผมขอบคุณนะครับเฮียนะครับอย่าลืมเข้าไปดูนะครับเพจเฮียโต้งจันทบุรีนะครับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับสำหรับเฮียโต้งนะครับผม
ครับ ครับ มาครับ
YouTube ครับผม
ให้ผู้ชาย
ครับผม ได้
ป๊อปมานี่ป๊อป พี่ผู้ชาย
เดี๋ยวผมจดให้นะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ